อ่ะโอเคนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Tree of Savior Neverland นะฮะซึ่งเป็นเกมที่ผมกับเพื่อนๆเนี่ยกำลังเล่นกันเลยนะครับในช่วงนี้นะครับคุณมินก็เล่นอยู่ด้วยนะนะฮะอ่ะก็ตอนนี้นะครับผมเอ่อผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นเกมนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วผมว่าผมพอที่จะเอ่อแนะนำนะครับสำหรับคนที่สนใจเล่นเกมนี้นะครับผมหรือยังตัดสินใจหาเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เล่นไม่ได้สักเกมเนี่ยอ่าก็เดี๋ยววันนี้เรามาลองฟังแล้วก็ตัดสินใจดูไปพร้อมๆกันนะครับผม อ่ะตอนนี้ช่องของเราก็มีระบบสมาชิกแล้วนะครับทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้โดยการเลี้ยงข้าวผ่านระบบสมาชิกและรับไพ่สวยๆไปถือกันเป็นที่ระลึกได้นะฮะแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามและทุกๆกำลังใจนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมก็มาอยู่กับเรื่องของ Tree of Savior Neverland นะครับผมอ่ะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวคร่าวๆนะฮะตามภาษาคนที่เล่นแบบไม่เติมแบบผมไม่เคยเติมเลยนะเกมเนี้ยนะฮะอ่ะแล้วเรามาดูว่าสายฟรีอ่ะสามารถที่จะอยู่ได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะเออแล้วก็แก็ประหว่างคนที่เติมเนี่ยกับคนที่ไม่เติมเนี่ยมันห่างชั้นกันประมาณไหนนะฮะแล้วก็เรื่องระบบการเล่นต่างๆเพลงในเรื่องบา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 เนี่ยนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงกันนะครับผมเรื่องแรกนะครับผมเรื่องภาพนะนะครับคือภาพเนี่ยทุกคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยภาพมันไม่สวยใช่ป่ะนะครับทุกคนแต่ว่าคือเกมนี้มัน <laughs> มันอาจจะแปลกๆนิดนึงนะนะครับตรงที่ว่าเออเกมเนี่ยมันอาจจะมองเป็น ทู ดี ใช่ไหมแต่ความจริงเกมนี้มันเกม ทรี ดี เว้ยนะโอเคลองเข้ากล้องนะครับเข้าโหมดถ่ายภาพนะเกมนี้มีมันจะมีโหมดถ่ายภาพด้วยทุกคนอ่ะก็เข้าโหมดถ่ายภาพมาเรียบร้อยนะฮะเนี่ยคุณจะสังเกตว่า <laughs> มันเลื่อนได้เว้ยทุกคน เออตอนแรกตอนแรกผมก็คิดว่ามันเป็นเกม ทู ดี ธรรมดาทั่วไปนะเว้ยเออแต่แบบมันจริงๆแล้วมันคือ ทรี ดี เว้ยคือโมเดลที่ทุกอย่างเลยที่คุณเห็นอ่ะมันเป็นมันเป็น ทรี ดี หมดเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยคือประสบการณ์การเล่นเกมนี้บอกได้เลยว่าแบบเฮียแม่ง คือแบบเป็นเกมภาพที่แบบว่าสวยแล้วก็น่ารักมากเลยนะครับคือเรื่องภาพนี่คือแบบผมให้เลยนะว่าแบบ คือเป็นเกมที่แบบว่าภาพสวยมากๆเลยนะครับใน <laughs> ในในสเกลของเกม อ่า เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่เป็นแบบมุมมองจากด้านบนนะนะครับ เออผมว่าเกมนี้ภาพสวยเลยนะครับอ่ะต่อไปนะครับเรื่องเสียงประกอบของเกมนี้โอ๊ยมี <laughs> มีคนกำลังปกป้อง ทำ quest ป้องกันอยู่นะครับเรื่องเสียงประกอบของเกมนี้นะครับผมก็เป็น sound ประกอบที่แบบว่าเออมันช่วยส่งเสริมบรรยากาศในเกมที่มันเป็นธีมแบบสบายๆนะเออยกระดับอ่าเรื่องเรื่องราวของเกมได้ดีแต่ส่วนใหญ่ผมปิดนะ <laughs> เสียงดนตรีดีเสียงเอฟเฟกต์เนี่ยนะครับเอฟเฟกต์ skill อะไรแบบนี้คือแบบใช้ได้เลยนะครับผมอ่ะแต่ก็มันอาจจะไม่ได้เป็นส่วนสำคัญมากมายของเกมออนไลน์นะเพราะว่าส่วนใหญ่คนเล่นไปถ้าไม่คุยกับเพื่อนก็จะปิดใช่ไหม เออนะครับฟังเพลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนะครับส่วนต่อไปนะครับที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของเนื้อเรื่องนะครับเรื่องของเนื้อเรื่องเนี่ยคือมันเป็นส่วนที่ผมอยากจะชูโรงของเกมเกมนี้เลยเว้ยว่าเนื้อเรื่องของเกมเนี้ยนะครับทำได้ดีมากกว่าเกมที่มันเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ในรูปแบบเดียวกันเว้ยมันเป็นการ journey อ่ะคือคุณคุณจะเห็น map ใช่ไหมคุณไปแต่ละเมืองเนี่ยนะฮะแต่ละเมืองก็จะมีเรื่องราวเป็นของตัวเองนะครับผมอ่า <laughs> เนื้อเรื่องก็จะเป็นประมาณว่าอ่ะเดี๋ยวผมเปิด map ให้ให้ดูนะครับอ่าเรื่องราวก็จะเป็นประมาณว่าแบบให้ไปอ่ารวบรวมชิ้นส่วนของต้นไม้เออต้นไม้โลกอ่ะกลับมานะฮะเพราะงั้นเนี่ยแต่ละเมืองที่เราไปยกเว้นเมืองหลวงนะนะครับแต่ละเมืองที่เราไปเนี่ยแต่ละ map เนี่ยป่านักปราชญ์อะไรเงี้ยหุบเขาบ่อเหมันนะครับผมป่าแห่งแสงน้ำตาเนี่ยก็จะมีเนื้อเรื่องเฉพาะของแต่ละพื้นที่นะครับซึ่งในเนื้อเรื่องตรงนั้นเนี่ยบอกเลยทำได้ดีมากแล้วมัน make sense ว่าทำไมตัวละครนี้ถึงตัดสินใจแบบเนี้ยนะฮะบอกเลยว่าเฮ้ยผมอ่านแล้วแบบเฮ้ยมันเป็นเกมที่เนื้อเรื่องดีประมาณนึงนะนะครับผมเออมันอาจจะแบบมันอาจจะไม่ได้ลึกเท่ากับแบบเกมออฟไลน์ที่แบบมันขายอยู่ใน Steam อ่ะเอ้ยแต่เกมออนไลน์เนี่ยเนื้อเรื่องแบบนี้คือมันใช้ได้เลยเว้ยนะครับมันทำให้เราแบบอินกับเอ่อแผนที่อินกับตัวละครว่าเอ้ยเราเดินผ่านมาแบบ <laughs> เราเดินมาผ่านมาแถวนี้แบบเอ้ยแถวนี้นี่มันบ้านไอ้นั่นนี่หว่าอะไรเงี้ยเออนะครับบ้าน เอ็น พี ซี คนนั้นนี่หว่าอะไรเงี้ยในในในเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะมีแบบเนื้อเรื่องย่อยออกไปอีกนะนะครับผมเนื้อเรื่องย่อย quest ของตัวละครนะครับเนื้อเรื่องมันเยอะแยะมากแล้วแบบโอ้โหคุณจำตัวละครไม่หมดอะนะฮะแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยคือแบบคุณอ่านไปแล้วคุณก็จะแบบเฮ้ยเหมือนอ่านแบบหนังสือเรื่องนึงอะนะครับซึ่งสนุกมากนะครับเรื่องเนื้อเรื่องของเกมนี้นี่ผมผมให้สิบเต็มสิบไปเลยนะฮะเรื่องต่อไปที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องของ map นะฮะแล้วก็ดีไซน์ในด่านต่างๆนะครับผมอ่ะมาว่ากันเรื่อง map เนี่ยนะครับคือ map เนี่ยมันก็จะเป็นอ่าคือรูปแบบเนี่ยคือแต่ละเมืองไม่เหมือนกันนะครับผมอ่ะมันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะฮะแต่ที่เหมือนกันเลยคือทุก map เนี่ยนะครับก็จะมีไอเนี่ยไอ puzzle นะฮะให้เราแก้นะครับเนี่ยอย่างไอฟองน้ำเนี่ยเดินชนนะครับ เออเดี๋ยววิ่งไปชนมันอ่าแล้วก็ อ่าเอาไหนวะ ลูกต่อไปอยู่อยู่นู่นอ้าวแม่ง อ้าวทัน ทันหรือไม่ทันเมื่อกี้เหมือนจะทันปะนี่ไงแมวโผล่มาแล้ววันนี้มีไอ้แมวตัวเนี้ยไอ้แมวที่คล้ายๆอย่างเงี้ยคือแบบอยู่แบบเต็มแมปเลยนะฮะแล้วก็บางทีเขาจะให้ของมาแล้วบางทีก็แบบให้อ่าอะไรมาคำขอบคุณให้พีมันนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้ก็ได้เป็นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะครับไอ อ๋อแบบแปลนกระถางโอเค นะฮะอ่ะนี่ก็สามารถที่จะมาสำรวจ map นะครับผมเดินเล่นนะแล้วก็แก้ puzzle ต่างๆบางทีมันก็จะมี puzzle ติดมาด้วยนะครับผมอ่ะก็ level design ก็น่ารักนะครับผมใช้ได้โดยส่วนตัวแล้วผมก็มันส่งเสริมตัวของเนื้อเรื่องได้ดีเลยนะเรามาเล่นเนื้อเรื่องเนี่ยอ่าแล้วเราก็มาสำรวจ map ใช่ไหมนะฮะ <laughs> แล้วเราก็มาเก็บ ความลับใน map นะครับมันก็บางทีมันก็จะมี Easter egg ด้วยนะครับผมอ่ะส่วนต่อไปนะครับที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือเรื่องของอ่าสิ่งที่ต้องทำในหนึ่งวันนะสำหรับเกมนี้นะครับคุณจะต้องมีเวลาอย่างน้อยกี่ชั่วโมงสำหรับเกมนี้ใช่ไหมนะฮะ เกมนี้ ก็ค่อนข้างต้องใช้เวลาเลยนะนะครับผมอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงเลยคือถ้าไม่มีเพื่อนเนี่ยนะครับผมหรือไม่มีกิลด์ดีๆอยู่เนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะเล่นลำบากเลยทีเดียวนะครับคือมันจะมีระบบงานฝีมือนะครับ งานฝีมืออย่างอันนี้นะครับผมก็จะเป็นนักปรุงอาหารนะครับผม <laughs> ผมก็จะเล่นกับปาร์ตี้อีกสามคนนะครับมันจะมีสามคลาสด้วยมันจะมีอะไรอ่ะช่างฝีมือมีนักเล่นแร่แปรธาตุก็คือพวกทำยาใช่ไหมแล้วก็ทำอาหารเนี่ยนะครับผม <laughs> แล้วทีเนี้ยพอเอ่อพอพวกผมเนี่ยเออมันอยู่กันสามคนพอดีเออพวกผมก็ส่งของกันไปกันมาเนี่ยนะฮะอาจจะสังเกตได้อาจจะสังเกตได้ว่าแบบงานฝีมือผมก็จะมีแบบอะไรอ่ะที่ตกปลาม่วงกรรไกรที่แบบเพื่อนส่งมาให้อะไรแบบนี้นะนะฮะแล้วเราก็แบบทำอาหารก็ส่งไปให้เพื่อนอ่ะเออแบบแต่ถ้าคุณไม่มีปาร์ตี้แบบเนี้ยนะฮะคุณจะต้องไปแบบเช่าไอ้คุณจะต้องไปแบบใช้อ่าหาบเล่แผงลอยที่มันตั้งอยู่กลางเมืองอ่ะแล้ว skill มันก็อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับบางทีอาจจะเป็นแค่ของฟ้าอะไรแบบเนี้ยนะครับเพราะงั้นเนี่ยเกมนี้ค่อนข้างที่จะใช้ การเล่นด้วยกันพอสมควรแล้วก็เกมนี้นะนะครับอย่างต่ำคุณต้องมีหนึ่งชั่วโมงนะครับในการทำ quest event ในแต่ละวันนะนะครับซึ่งตอนนี้ quest event ในแต่ละวันก็จะมีแมวยักษ์ขนของนะครับ มีภารกิจคุ้มกันนะครับแล้วก็รอยแยกอุปกรณ์นะที่หลักๆนะครับสามอันเนี้ยเนี่ยต้องลงนะครับต่อไปก็จะมี arena อันนี้ผมกด skip ตลอดนะครับผมมี ลีเกตยศนะครับอ่าก็อะไรนะสามสามปะทะสามเออนะฮะแล้วก็มี arena ห้วงนรกนะครับถ้าแบบต่ำสุดเลยผมว่าชั่วโมงหนึ่งอยู่นะครับผมชั่วโมงหนึ่งอ่ะเออคุณเข้ามาออกเกมจากแต่ค่าพลังคุณก็จะไม่ได้เยอะไงนะครับผมคุณอาจจะต้องแบบไปเล่นกิจกรรม clan ไปเล่นเนี่ยเล่นสวนสนุกผลไม้บินนู่นนี่นั่นนะครับคุณอาจจะต้องแบบหาเวลาไต่หอโบราณอาซี่ <laughs> หาเวลาที่แบบเนี่ยไปทำ quest อัศวินแล้วก็แบบบ่อน้ำพุร้อนและคูณโอ้โหแบบ คืออีเวนต์เกมเนี้ยคือมันเยอะมากๆเลยนะครับผมแล้วก็อีเวนต์ส่วนใหญ่ก็คือเราเล่นอะเราเล่นช่วงแรกๆมันก็จะสนุกเลยแต่พอเล่นไปหลังๆอะมันจะกลายเป็นแบบสิ่งที่ต้องทำนะครับซึ่งมันเป็นสไตล์ของเกมออนไลน์อะนะฮะแล้วก็เกมนี้ผมว่าเขาฉลาดอย่างหนึ่งนะนะครับผมตรงที่แบบว่ามันเขาปิดระบบเลเวลไว้นะฮะนี่เขาจะค่อยๆปล่อยออกมาอย่างเช่นเลเวลยี่สิบเจ็ดเนี่ยก็คือจะปลดล็อกนะครับตีห้าก็คือตีสี่บ้านเรานะครับในวันพรุ่งนี้นะฮะ อ่าแล้วก็ อ่าระดับขั้นที่ห้าสิบนี้ก็เปิดวันที่ยี่สิบเก้านะครับผมก็เป็นอ่าเลเวลของ map นะนะครับผม <laughs> คือผมว่าเขาค่อนข้างฉลาดนะคือไม่งั้นเนี่ยถ้าแบบเอ่อไม่มีไม่มีเป้าหมายให้เราให้เราเล่นต่อไปเรื่อยๆบางทีอาจจะเบื่อไปแล้วก็ได้นะนะครับผมซึ่งมันทดแทนด้วยแบบเนื้อเรื่องที่ดีอ่าส่วนผสมใน map ที่แบบน่าค้นหาอะไรแบบเนี้ยนะครับผมอ่ะมันก็เลยทำให้แบบเราสามารถที่จะเล่นเกมนี้ได้สนุกได้เป็นเวลานานนะเนี่ยผมเล่นเกมนี้คือแบบ สามสี่ ชั่วโมงทุกวันเลยนะครับผมเล่นก่อนนอนจะจะจะนอนแบบเที่ยงคืนสักพักนึงตีสองอะไร <laughs> เออนะครับแต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าเกมนี้มันปามีปาร์ตี้แล้วแบบว่าเฮ้ยเล่นสนุกถ้าแบบว่าคุณแบบอ่ามาเล่นคนเดียวอะไรแบบเนี้ยคุณหา clan อยู่แล้วคุณก็ลองหาปาร์ตี้อ่าจับจับกลุ่มกันสัก สามถึงห้า คนเนี่ยนะครับผมอ่าแล้วเกมมันก็จะสนุกขึ้นเยอะเลยนะครับผมเรื่องต่อไปนะครับผมที่เราอยากจะมาพูดถึงนะครับก็คือสายฟรีเกมนี้อยู่ได้ไหมบอกเลยอยู่ได้นะครับผมคือมันจะมีอ่าโหมดรอยแยกอุปกรณ์นะครับที่มันจะมีระดับยากใช่ไหม คะแนนของผมอยู่ตอนนี้อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น เว้ยนะครับก็คะแนนแนะนำก็จะอยู่ที่ สามแสน แต่ว่าเกมนี้สามารถที่จะใช้ใช้เอ่อ skill play ของผู้เล่นอะแบบเดินเดินแล้วก็แบบจับใส่ skill เองอะไรเงี้ยเออมันจะช่วยแบบให้เราเล่นง่ายขึ้นอีกหน่อยถ้าเราสมมุติเราไป auto เงี้ยนะครับเออคือแบบ ยืนแป๊บเดียวก็ตายแล้วบอสตีตายนะครับผมเออเพราะงั้นก็การที่แบบมีตรงนี้มาเนี่ยมันทำให้เราแบบเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะนะครับอย่างเช่นแบบรอยแยกอุปกรณ์เนี่ยเขาเอาสามแสนเนี่ยสองแสนเจ็ดก็สามารถที่จะผ่านได้แล้วนะครับก็อาจจะหาคนที่เกินสามเอ่อ stat เกินสามแสนขึ้นไปสักคนนึงมาลงก็เอ่อได้แล้วนะครับผมเอ่อเพราะงั้นมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะแล้วแล้ว gap ของคนที่เติมนะครับผมกับคนที่ไม่เติมห่างกันค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับผมอ่ะผมมาเป็นคนที่เล่นไปเรื่อยๆไม่ได้ไปลงกับของอะไรมากขนาดนั้นด้วยด้วยความที่ว่าสไตล์ การเล่นเกมเกมเนี้ยของผมมันเป็น healer ด้วยใช่ไหมนะครับแต่ว่าเพื่อนผมเนี่ยเนี่ยยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบ stat เพื่อนผมเนี่ยอันนี้เขาก็สายฟรีเหมือนกันเว้ยอาจจะแบบเติมแพ็คอะไรวะเติมแพ็คแบบเริ่มต้นไปบ้างอาจจะมีเติมแบบหลักร้อยไปบ้างน้องอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันแต่อ่ะก็คุยกันว่าเออเราเล่นสายฟรีกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเนี่ยก็สามารถดันค่าพลังได้ไปถึง สามแสนสอง นะนะฮะอันนี้คือผมว่าเออเพื่อนผมคนนี้เขาเล่นสุดอยู่นะนะฮะแต่ว่าแต่ว่าคุณถ้าคุณมาดูชาร์ตระดับอ่ะเออคุณจะคุณจะเห็นเลยว่าคนเออคนที่แบบเติมในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยคือไปแล้ว เก้าแสน <laughs> คือแบบไปแล้ว เก้าแสนนะดูข้อมูลนะครับผมคือแบบเนี่ยเขาก็เวลสี่สี่เท่ากันเนี่ยแหละแต่คุณดูของดิของทองทั้งตัวโอ้โหตีบวกไปเลเวลเจ็ดแล้วนะฮะโอ้โหแล้วดู stat แค่พูดแมวก็เอาขาดนะครับ skill ก็พอๆกับเราเนี่ยแหละนะผลมายานู่นนี่นั่นนะแต่ว่าการ์ดเนี่ยไปแล้วนะฮะคือ ก็มี gap อยู่ค่อนข้างพอสมควรนะนะครับผมแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่เล่นสาย พี วี อี ไม่ไม่มุ่ง พี วี พี เลยเนี่ยนะครับผมคุณเล่นแต่แบบลงดันกับเพื่อนเล่นไปเรื่อยๆเล่นชิวๆเนี่ยโอ้โหเล่นได้เล่นสบายเลยนะครับผมแต่แบบอาจจะต้องอ่ามาเรียนรู้หน่อยว่าเราจะดันค่าพลังของเราอ่ะไปในทางทิศทางไหนเราจะทำยังไงให้ตัวเราแม่งเก่งขึ้นได้นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะนะครับผมสำหรับการพูดถึงเกมนี้นะฮะรีวิวในแบบสั้นๆของผมนะฮะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันต่อนะฮะ อ่ะโดยรวมเลยนะครับสรุปเลยคือเกมนี้คือมันก็เป็นเกมที่ดีมากเลยนะนะครับผมสำหรับผมนะนะฮะในช่วงนี้ที่ได้เล่นอยู่อ่าในทุกๆวันนะครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นเกมที่เราสามารถที่จะใช้เวลากับเพื่อนกับคนรักได้แบบว่าโอ้โหได้เต็มที่จริงๆนะนะครับผมแล้วก็อ่าสำหรับใครที่ลังเลจะเล่นเกมนี้ไม่เล่นเกมนี้ดีเนี่ยนะครับก็ให้ลองเล่นมาเล่นก่อนนะครับผมว่าเกมนี้ก็จะเป็นเกมที่สนุกใช้ได้นะเออในเรื่องในเรื่องดีนะครับสำหรับผมนะนะฮะอ่ะแล้วก็ทิ้งท้ายทุกคนนะถ้าใครอยากได้เทคนิคหรืออยากให้ผมเอ่อเทคลับหรืออะไรแบบนี้เท่าที่ผมรู้เนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้ description ได้นะครับผมแล้วก็ทิ้งท้ายเอาไว้นะครับผมอ่ะก็มีของ ของของขวัญอ่ะ ทุกคนคงจะรู้นะว่าเกมนี้มันมีอ่าเขาเรียกว่า Easter egg อะไรบางอย่างอยู่นะครับอ่ะถ้าทุกคนเข้าไปในไอช่องเนี่ยนะครับอันนี้เราอยู่ที่เมืองหลักนะนะครับเมืองหลักเมืองหลวงนอตนะนะครับผมอ่าให้มาที่พิกัดตรงนี้เลยนะนะครับสองร้อยเจ็ดสิบสามทับเอ่อสองร้อยเจ็ดสิบแปดเนี่ยนะฮะหรือก็คือไอ้ตรงไอ้ตรงที่เป็นอาชีพ อ่าสายอาชีพการปรุงอาหารเนี่ยนะครับผมอ่าตรงนี้มันจะมีซอกให้เข้าไปเว้ยนะคือทุกคนทุกคนมองมาว่าเอ้ยมันอาจจะแบบพังตาใช่ไหมแต่ถ้าเข้าไปเนี่ยนะครับอ่าข้างในจะมีของให้คุณอยู่นะครับ <laughs> อ่าแล้วก็คือไอ้เกมเนี้ยมันจะมีอะไรแบบเนี้ยแบบเยอะแยะมากมายเลยนะฮะเออมันมีอะไรให้สำรวจเยอะนะครับผมถ้าเออทุกคนอยากรู้เทคนิคอะไรหรือแบบอยากให้บอกเคล็ดลับตรงไหนก็อ่าลองพูดคุยแล้วก็ทักทายกันเข้ามาด้วยได้นะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ